สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาบ้านแม่เพชรครับพี่น้องครับพามารับชมนำกันเนาะครับ งวดวันที่1เมษายน2566ครับ มาฮอดแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาครับเข้าไปหาแม่เพชรนำกันเนาะครับ ว่างวดนี้แม่เพิ่นจะเด่นจะเน้นชุดใดเนาะครับท่านผู้ชม ครับเอาเข้าไปฟังนำกันเนาะครับพี่น้อง มาฮอดบ้านเพิ่นแล้วเนาะครับ <laughs> มาฟังนำกันหลักร้อยเป็นยังไงงวดนี้แม่เพิ่นจะ
บ่ได้เฮ็ดไว้เฮ็ดข้าวเดียว
หลักร้อย
ชมนะคะมาติดตามชมแนวทาง
เมีย อยู่ในห้องแอร์เพิ่นเด้มันฮ้อน
แม่เพชรนะคะ
มันฮอนป่ะแม่เอาแม่สวัสดี
ฮ้อนนั่ง
วันที่ 1 เมษายน
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
นะคะคุณผู้ชม
ครับผม
อืม
ค่ะ
อู้ยฮอนคักเนาะแม่เนาะ
มารับชมไปนำกันค่ะ
ใครอยู่พุ่นน่ะแม่เพิ่นก็อยู่ในห้องแอร์พุ่นละ
โอ้ยอยู่ในห้องแอร์ได้ฮ้อนเนาะ
ผ่าน
แกกินบนบัดสิ้นสุขหมู่บ้านนี่
อ๋อค่ะ
เอาไปคือกันตัวแม่ว่านกับไปคือบ่พอกัน
เออ ว่านไปบ่ได้ไปในวัดไปอยู่เฮียนนั่นปู่ย่า
โอ้
อืม
บ่ได้ไปในวัดที่กันเมื่อวานก็ไปอยู่เนี่ยไปกินบุญไปกิน
มื้อนี้เขาเจะมีหมอลำนี่แม่
มีหมอลำ
นี่หูจักอยู่เขาเจ้าก็
จ้ะ
อืม
บอกไปอยู่บ่ว่าซั่น
จ้ะ
แม่ไปจักโมงเมื่อวานเนี่ย
ฮ้อนเอาปาน ไปหมู่บ้านประมาณเที่ยง
อ๋อไปโชว์ผมไปคำผมไปคำ
กว่าๆนี่บ่ายโมงนี่แหละ กลับมาบ่ายสอง
ครับ
เออ สิเลขได้เดียวเลขตัวใดมาสิเขียน
เอา เอาเนาะท่าน
โอ้เอา
เอา
ผู้ชม
ค่ะแม่เอา
สูตรเก่านั่นล่ะเอา
ค่ะ
อ่า
สูตรที่มันออกมันเฮ็ดถ้ามันออกแบบมันก็ง่ายๆแต่มันสิออกบ่
อ่า ครับแม่
ค่ะ
ข่อยแฮงเฮ็ดมักเฮ็ดเลขตัวแบบเก่าๆนี่ข่อยซื้อตัวนี้
อืม อ่า
อันนี้ข่อยซื้อตัวนี้
เอาปากกาเดี๋ยวแม่เอาปากกาไม่ให้มันคือบ่ค่อย
จ้ะ เพราะว่าสูตรของมันมันออกหามันสิเป็นเลขอัน
เดี๋ยวแม่เอาปากกาไม่ให้
มันสิเป็นเลขสูตรง่อยหัวมันขึ้นสองจุดเนาะก็นำสองจุดโลด
ครับนำสองจุดเลยบ่แม่
ถือบ่ถือก็แล้วไป
อ่า
ข่อยง่ายๆสั้น
แม่นแม่ถูกคือถูก
มันถือก็คือถือบ่ถือก็แล้วไป
บ่ถูกก็คือบ่ถูกเนาะ
ค่ะ
บ่ถือก็คือเสียเงินจบ
แม่เนาะ
แต่บ่ได้ว่ากำลังนั่นกำลังนี่เด้
<laughs> อ่า
ค่ะ
นี่มันมาเข้าสูตรนี่ นี่เลขออกหาตั้ง
อ่า
เอาเลขตั้งเอาเลขล่างตลอดเด้บ่ได้เอาเลขบน
อืม
ค่ะ
นี่ข่อยกัน
อันนี้เขียนสูตรให้เบิ่งก่อนบ่แม่เนี่ย
อันนี้อันตัวอย่างซะก่อน
ตัวอย่างสกก่อนเนาะแม่เนาะ
เพราะว่าข่อยก็นำตัวนี้แล้ว64ว่าบางหันเห็นว่าเขาบอกเจ้าหา64นั่น
อืม อืม
นั่นล่ะบาดมันมาออกตัวนี้ถ้ามันจะอีกตัวนึงก็หา73ก็คือนั่น
มาเอา 73 อืม
ไผสิฮู้ว่ามันจะออกต้นตัวนั้น
อืม
จ้ะ
คือข่อยเก่งเลขอันเลขออก115ล่างนี่ก็เก่งปุ๊บ เก่งได้106ออกก็ได้กระซังเลขออกมา 106เออบา
อืม
อืม
มันก็55นี่เนาะข่อยเก่งได้546นี่546
อืม
564อีกแต้มนึงก็อัน573นี่ มันขึ้นจะเป็นแต้มนึงนี่มันจะเป็นอัน6กับ7นั่น73กับ 64จังซี่นะ
อืม ครับแม่
จ้ะ
นี่บานี่มันออก73ปั๊บ7กับ 8กับ9นี่
อืม อืม
ตัวนี้เป็น1ตัวนี้เป็น2 ก็นำเสมอนี่82กับ91 นี่
อืม 82 กับ91เท่านั้นโอ
ตัวนี้ ถ้ามันสิถือมัน้ก็ถือมันบ่ถือก็แล้วไป
อ่า อ่า
ข่อยก็นำแต่64ข่อยบ่มันบ่เคยขึ้นสู่ตัวที่สอง
อ่า
เออมันขึ้นตัว
จ้ะ
ครับแม่
ที่สองก็นำตัวที่สอง
อ่า
มาใกล้ๆตัวอยู่นี่ก็890
อืม
ศูนย์ตัวนี้ก็สิเป็นศูนย์นี่ค่ะมันขึ้นอีกแต้มหนึ่งอย่างละแต้มมันก็เป็น009182
อืม แต่ว่าตามสูตรจะเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาแค่สองแต้มนี่เนาะแม่เนาะสูตรนี่
ตามสูตร เฮาก็เอาตามนี้ค่ะมันออก00ก็โอ้ยมันขึ้นอีกแต้มนึงก็แล้วไป
อ่า เอาให้แม่เพชร
นี่ละคือจบไปเลยนี่
เขียนอีกใบหนึงแม่เดี๋ยวสรุปใส่ใบใหม่ให้
คือ ค่ะ สรุปใส่อันนี้คือ
อ่า ใบล่างนี่ก็ได้
91กับ 82จ้ะแม่เพชรคือ
เอาแม่เพชร แม่เพชรวันที่1 เมษายนนะแม่เนาะ
มันสิเข้าให้เฮาบ่หั่นล่ะ
อ่า เพื่อท่านใดมักตามแม่ได้อพี่น้องเด้อเนาะครับเนาะเพราะว่า
จ้า ก็จะ
FC มีถามมาอยู่ ไปหาแม่เพชรแม่บ่าวเฒ่า
ถ้ามันบ่บอกคันมันออกบ่ตรงเขาก็บ่คันบ่ถือเขาก็บ่อยากเฮ็ด
อ่าเอาแม่
แม่เพชรสูตรของมัน
เอาแม่เพชรวันที่ใส่วันที่หนึ่งนะแม่
วันที่ 1 เมษาเนาะ
อ่า
เอาเมียยอแล้วเนาะ
เมโยกันอะไรแม่66ได้แม่
บาน 66
อืม บ่แม่นบอก 66ได้อท่านผู้ชมพศ
เลขออก 55 55เกียงได้64มันขึ้นอีกแต้มเป็น73บาทสูตรของมันคือ82
เอาแม่ อ่า
82 91 91นี่แหละฮะ
อืม เอาหลักร้อยตัวได้แม่ได้หลักร้อยบ่งวดเนี่ย
เบิ่งเด้อ
มักบ่มั่นใจบ่งวดเนี่ย
เบิ่งหันกับบ่มันบ่เข้าคือมันบ่เข้ากับบ่เข้าเด้
อืม อ่า บ่เข้าคือบ่เข้าท่านผู้ชม
ลักร้อยข่อยบางหันกับอัน546 มันก็บ่เข้า
อืม ช่วงก่อนนี่เขาดีหลักร้อยนะแม่เนาะ
เข้าจน10 งวดเรียงกันบาท2 งวดแล้วบ่เข้า
อ่า อ่า
ถ้ามันบ่เข้าก็เซาอย่าเฮ็ด
เอาแม่
บาทแต่ว่าถ้ามันออก73โอ้ยง่ายมากกล้าข่อยก็เฮ็ดเป็นเลขสูตรนี่
อืม อ่า อ่า
แต่มันออกอื่นก็บ่เฮ็ดอันนั้น
เอาเขียนหลักร้อยตรงนี้ก็ได้นะแม่อันใดแม่สูตรใดแม่เอาเขียนเส้นนั้น
แต่ว่ามีอีกสูตรนึง มีอีกสูตรนึงเอามันถ้าหลักเจ็ดมันจะเป็นจังซี่
อ่าเอาแม่เอา อืม
หลักเจ็ดคือเลขออก75ปึ๊บนี่
เอา อ่า
เลขออก75ปึ๊บนี่เอา
73หรือ75
บ่แม่นก็เอาตัวนั้นก่อน
อืม
ย้อนหลังย้อนหลังค่ะ
เอาย้อนหลังก่อนเอาย้อนหลังก่อนนี่เอา สูตรของมันนี่ที่มันออกได้669นะเอา6มาลบนะ
อืม
มันก็เลยได้664แม่นบ่664แม่นบ่โอ้ยตอนนั้นห้าที่ข่อยเก่งได้อัน มันออก669เลขล่าง โอ้ย669เลขล่าง50เนาะ
อืม
บาทแต่ว่าตอนนั้นมันได้75ที่ข่อยเฮ็ดได้664เนี่ยตัวนี้ได้64แม่นแม่นแม่นอยู่ตัวนี้มาเฮ็ดได้66มันได้664ที่ข่อยเฮ็ดได้64มันออกตัวใดวะ
อืม
ข่อยว่ามันออก775
มันกระโดดไหนแม่
นี่ล่ะ
ก็สูตรนี้ว่าไหนแม่จะเอาสูตรนี้บ่เอาสูตรนี้บ่อ่า
แต่ว่าตอนนี้อยู่ก็มีแต่ว่าทำมันมีละ
และล่างนี่แม่ถ้าชุดนี้ล่างแม่จะเน้นแต่ใด8291นี่เป็นบนหรือเป็นล่าง
มันเป็นบนหมด
อ่าละล่างเลยแม่
บนล่างก็ตัวเดียวกันเนาะเลขออก 75
ได้แค่นี้ โอ้คือได้หน่อย
บนล่างก็ตัวเดียวกันเลขออกตัวเก่าเนาะ
คือได้หน่อยคือได้หน่อยตัวที่แม่งวดนี่อืม
หลัก
อืม
อ๋อเข้าใจแล้วที่เลขออก70ลบ6มันได้64 เข้าใจแล้วนี่หลักเจ็ดนี่
อืม อืม
หลักเจ็ด73ลบ6 เอา 73ลบ 6เออสูตรที่ว่ามีเพชรคือเฮ็ดได้664 ล่ะสูตรของมัน73ลบ6นี่มันจะได้หยัง6ลบ13เหลือ7ได้67นี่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 
อืม อีกสูตรหนึ่ง อืม อืม อืม
67ล่างนี่นี่สูตรของมันเด้อ67ล่างเด้อ
เอาเขียน อันไหนเน้นล่าง
ตามเก่า67ล่างนี่
ตัวเดียวได้บ่ล่างแม่
เออเน้นล่างตัวเดียวเพราะว่าหลัก7มันมากได้
ลัก อืม
789 กับ664นี่2 2 2 0เลี้ยวมา789เลขล่าง64 เอออันนี้ก็สิขอเอาตัวนั้น
ครับ สามตัวละ
ขอเอาเลข 782ซะเพราะว่าเลข
เอาหลักร้อยป่ะแม่
หลักร้อย 78เอาหลักร้อยใส่7 ซะ
เอาร้อยเขียนในร้อย ร้อยเสนี่ร้อยร้อย
หลักร้อย
หลักร้อยได้ตัวใดแม่
เอา7ก็มันเข้า
เจ็ดกับแปดบ่หรือเจ็ดตัวเดียว
7ตัวเดียวเพราะว่าตามสูตรมัน
หลักร้อยก็เจ็ดแม่หลักร้อยเขียนเนี่ย
หลักร้อยคือ
อ่า
7ตัวเดียว
แม่ก็เขียน782 791ข้างล่างให้นะ
เออนี่ละนี่ละ
เป็นสามตัว
นี่ละ782
อืม
กับ791
โอ้หลักร้อยตัวเดียวเลยบ่แม่
หลักร้อยเอาตัวเดียวเลขล่าง67เอาขอเดียวเท่านี้งวดอ่ะ
อืม อันนี้เขียนล่างให้เพิ่นนั่นนะแม่เขียนล่าง
ตามสูตรมันล่าง
ค่ะ
อืม
ตามสูตรนี่
โอ้งวดนี้บ่หลายเนาะค่ะแม่
อืม อืม
เอาซ้ำนี่แหละเพราะ
ถือคือถือ
ค่ะ
ว่า
ผิดคือผิดนะแม่เพชรเนาะ
เพราะว่าข่อยเดียวคักตอนเนี่ย 789เขาทั้งแต่ตอนตะบวมเฮ็ด
อืมเดียวแล้ว อ่า
จ้ะ
มันได้789กับ64 664ข่อย
ครับ
ค่ะ
บ่ได้ว่า664ล่างได้ข่อยได้สามตัวคือ664 กับ789เลขออกมา789เลขล่าง64อันนี้ข่อย
อืม
อืมค่ะ
จะเดียวไปเลยนี่791 782 เลขล่าง67สูตรของมันก็667ที่เจ้าว่าไม่เพชรคือจะได้441 อันเดียวกันละ
อืม อ่า ครับ อืม อืม
เออนี่แหละเข้าใจแล้วจบบาน
ค่ะ
หลักร้อยเจ็ด
ค่ะหลักร้อยเจ็ดตัวเดียว
เอาถามได้ไหม แม่เพชรงวดนี้มักตัวใด
ข่อยมัก791 782เลขล่าง 673ตัวนี่ข่อยมัก
อืม อ
อืมค่ะ
ื
เออ 782กับก็มักเลขรถข่อยนี่786นี่
ม อืม
นั่นนี่ 378 786
อืมจังไหนคือมักทะเบียนรถ
เอากะข่อยก็ว่ามันออก873มันสิบ่ออก786แล้ว 78 เออ
โอ้นี่พ่อแม่ โอ้873 73 786ทะเบียนรถงวดที่แล้ว
เออแปด เออ เออข่อยก็เลยว่ามึงก็สิซื้อ786ข่อยเลยคิดไปซื้อๆนะ
7786ว่านี่แอแม่มา
เออ หลักร้อยคือเจ็ดเพราะมันจะเข้า
หามัก ทะเบียนรถของแม่เพชร
แค่นี้ล่ะเอาแค่นี้ล่ะข่อย
อืม
เดี๋ยวไปหลายก็บ่ถือ มันบ่ถือ
เอาน้อยๆถือคือถือเลยเนาะแม่เนาะ
เท่านั้นแล้ว
อืม
ตะกี้ก็
อืม
805 508ยังถือข้างบนข้างล่างนะ
อืม
บาทสองวันแล้วบ่ถือคนเลยบ่อยากเว้า
อืม อืมเอาบ่เป็นหยังท่านผู้ชม
อยากอายเว้า
แม่เพชรเพิ่นให้เน้นมาแล้วนี่ครับ
เน้น67ล่าง
มีคนกับ FC ก็ถามมาไปหาแม่เพชรแน่นะครับเนาะ
ค่ะ เออตามนี้ละนี่ละตามนี้ละตามนี้
นี่ครับผมหลักร้อยเด่นที่เจ็ด
เออละ
อ่า เน้นตัวได้แม่สองตัวเนี่ย
ข่อยก็เน้นหมดทั้งสองตัวเลย
เน้นเลยเนาะให้เป็นตัวเน้นเลยตัวเด่นเลยนี่ครับ
เออ ถ้าตามสูตรถ้ามันออกคืออัน789มันจะออกเลย782 เออบานนี่มันบางหันมันหาสูตรมันเรียกหาหาปุ๊บก็จะเก่งได้564
อืม 782 อืม
573เนี่ยล่ะสูตรของมันนั่นแต่ว่า
อืมมีให้วิ่งบ่นี่แม่เพชรเนี่ย
ฮะ
มีให้วิ่งบ่
บ่ข่อยบ่วิ่งบ่หยังข่อยบ่
จับคู่บ่ให้วิ่งเลยจับคู่ตามนี้เลย
เออคือไม่จังซั่นล่ะเรียกมันบ่คือเก่า
อืม อืม
แต่ว่าถ้ามันออกคือเก่ามันก็บ่ยากซื่อๆ
อืม อันนี้จับให้ง่ายๆนะแม่เพชรเนาะท่านผู้ชม
จ้ะจับซ้ำนั่นล่ะ
ซ้ำนี่
เพราะว่ามันบ่แม่นเลขฝันเลขหยัง เลขคำนวณซื่อ
เลขคำนวณ แม่เพชรว่าเอาสูตรนี้
เอามัน
ให้ FC
มันเข้าสูตรนี้ เฮาก็เฮ็ดสูตรนี้
โอ้ แต่ว่าแค่สองคู่สองชุดเท่านั้น หลักร้อย
ค่ะ
หลักร้อยนี่ 7 ตัวเดียวเลย 8 นี่บ่แม่นว่า 8 นี่บ่เอาแม่นบ่
บ่ค่ะ
เห็นแม่เพชรว่า 7 กับ 8 หรือ 8 หรือ 7 ตัวเดียว
บ่แม่น เอา 7 ตัวเดียว
7 ตัวเดียวว่าซั่น แม่เพชรว่า ตามสูตร 7 ตัวเดียว นี่ครับ
ก็ 7
ติดบนล่างไว้นำในเด้อครับ 82 91 นี่ แต่ว่าเน้นล่างเพิ่นเด่น 67 ครับท่านผู้ชม
0 เลขออก 70 ตอนก็ได้เลข
ครับ
หลักร้อย 789 มันออก 789 บาท 41 417 มันก็มาออก 411 เออ 411 ก็มาออก 417 มันก็เอาหลักร้อยตัวเก่า
เอา กลับตัวไว้นำเนาะท่านผู้ชมนะครับเนาะ ค่ะ แม่เพชรเพิ่นเด่นแค่นี้ครับผม 8291 นะครับเนาะ เป็นชุดบนล่าง ค่ะ แต่ว่าถ้าเน้นล่างเลยคือ 67 พี่น้อง นะครับเนาะ สามตัว
มันอยู่ในสูตร 30 ตัวข่อย 30 ตัวข่อยเฮ็ดไว้
ครับ
873 มีเด้ เลขสูตร 20 ตัวที่ข่อยส่งให้เจ้านะโม
ครับ จ้ะ 382 เอ้ย 782 พี่น้อง 791 ถ้าผู้ใดมัก 79 ก็ตัดเอา
เออ
มัก 72 ก็ตัดเอา มัก 71 ก็ตัดเอาพี่น้อง
มันก็มา
แต่ว่าแม่เพชรเพิ่นสูตรเพิ่นได้ 82 กับ 91 นะครับเนาะ ชุดสามตัว
ถ้าขึ้นอีกแต้มหนึ่งก็คือ 73 สูตรมัน
งวดที่แล้ว
มันก็บ่รู้ มันก็บ่รู้ เพราะว่ามันก็ออกก็คือออก เพราะก็มั่นใจว่ามันสิออก 546 64 564 นี่แหละ บอกก็เป้งต้นนั้นไปเลย ถ้าเป้งขึ้นอีกแต้มหนึ่งก็คือ 73 37 นะ
ครับ เออ อ๋อ สองคู่เท่านั้นพี่น้องครับ
สองคู่เท่านั้นละ
สองคู่สามคู่พี่น้อง งวดนี้บ่หลายแม่เพชรว่า บ่หลาย ถืกคือถืกเนาะพี่น้อง ผิดคือผิด
ถืกก็คือถืก
เอาครับ ขอบคุณแม่เพชรครับผม พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชมครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ
ค่ะ